เจเจ์เรดิโอข่าวสารสาระความรู้สู่มือคุณ02 629 4481-3 4707878ถึง3 4 8ช่องทางใหม่ในการสื่อสารระหว่างคุณกับเราวันนี้คุณสามารถบอกเล่าเรื่องราวความคิดเห็นหรือร่วมกิจกรรมกับรายการต่างๆของเราได้อย่างง่ายดายโดยไม่ต้องรอสายโทรศัพท์ว่างอีกต่อไปเพียงพิมพ์ข้อความ SMS จากมือถือของคุณ แล้วส่งมาที่4707878ฟังรายละเอียดวิธีการพิมพ์ข้อความสำหรับร่วมสนุกได้จากรายการที่คุณชื่นชอบและคุณกับเราจะสื่อสารกันได้อย่างฉับไวง่ายดายยิ่งขึ้นค่าใช้จ,จ่ายในการส่ง SMS ข้อความละ6บาทอินเองใจไปกับสาระธรรมจากหนังสือสองภาษาซึมซับปรัชญาชีวิตผ่านคำคม ผสมผสานเกร็ดความรู้ด้านภาษาและวัฒนธรรมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีดนตรีและกีฬาในรายการแสงดาวแห่งสัทธาสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังพบกับแสงดาวแห่งสัทธาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะวันนี้เป็นรายการของวันศุกร์ค่ะ เราก็จะอา่านหนังสือชีวิตนี้สำคัญนักหรือ The Present Life is so important ซึ่งเป็นบทพระนิพนธ์ในสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังคราชสกลมหาสังฆปรินายกหรือ His h i l i n e s s the Supreme Patriarch of Thailand ในภาคภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นหนังสือที่แปลจากไทยสู่อังกฤษโดยคุณสุดที่นันจันทกุล ต่อนะคะวันนี้เราอ่านบทที่37ค่ะ37ผู้มีสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบย่อมไม่ปฏิเสธในสิ่งที่ไม่มีทางเสียหายอันกรรมไม่ดีนั้นมีคู่ที่มักจะใช้ด้วยกันซึ่งมีความหมายในทางไม่ดี คือเจ้ากรรมนายเวรผู้มีสัมมาทิฏฐิย่อมไม่ปฏิเสธความเชื่อที่มีอยู่ว่าเจ้ากรรมนายเวรนั้นมีไม่ใช่ไม่มีภาษาอังกฤษค่ะ 37. a person with right view Never refuse things that leading to no ruin. An unwholesome deed always has its partner and is always used with a negative meaning. A person with right view will not refuse the belief of not retaliating. They may be a deep-seated idea to hurt another, because, in quotation, a person to be hurt has, in a previous deed, done great injury to oneself. <speaking> in <foreign language> และผูกอาฆาตจองเวรแม้ไม่อาฆาตจองเวรก็ไม่เป็นเจ้ากรรมนายเวรคือไม่เป็นผู้คิดร้ายไม่ติดตามทำร้ายให้เป็นการตอบสนองหรือที่เรียกกันว่าแก้แค้นภาคภาษาอังกฤษค่ะ This means a person has a compulsion to hurt because there is malice of an active ill will to another. If revenge is not taken, the ill will is not active and malice will vanish. ความเห็นชอบประกอบด้วยสัมมาปัญญาแม้จะไม่เห็นหน้าตาของเจ้ากรรมนายเวรแต่ย่อมไม่ประมาทไม่ว่าเป็นสิ่งไม่มีและย่อมไม่เห็นเป็นความเหลวไหลไม่มีเหตุผลที่ท่านสอนให้ทำบุญอุทิศ ท่านผู้เป็นเจ้ากรรมนายเวรเช่นเดียวกับท่านผู้เป็นมารดาบิดาบุพการีผู้มีพระคุณทั้งปวงอะไรที่ไม่มีทางเสียหายมีแต่เป็นทางได้หรือเสมอตัวผู้มีปัญญาย่อมทม my a person with right view accompanied by right wisdom will not submit to any compulsion to hurt anyone even though the other, could have been someone in a previous life who has done some wrong and a powerful thought of malice has been carried over into the present life he will not be heedless in his actions they could have been his parents and Benefactor in other previous lives There is not a single advantage To be gained by unwise actions เหตุที่ต่างก็มีพบชาติมานับไม่ทวนในอดีตต่างก็ทำกรรมทั้งดีและไม่ดีไว้นับไม่ทวนเช่นกัน ในภพชาติทั้งหลายนั้นเจ้ากรรมนายเวรที่ได้ไปกั้มเกินเบียดเบียนทำร้ายไว้ก็ย่อมมีไม่น้อยเช่นกันทำนองเดียวกับผู้เป็นมารดาบิดาบุพการีผู้มีพระคุณก็ต้องมีมากมายเช่นกัน ชาตินี้แม้จะไม่อาจล่วงรู้ได้ว่าเป็นใครต่อใครบ้างแต่ก็พึงยอมรับว่ามีอยู่ทั้งในภพภูมิที่พ้นความรู้เห็นของผู้ไม่มีความสามารถและทั้งที่อยู่ในภพภูมิเดียวกับเราทั้งหลายนี้ด้วย Due to having previous existences, both good and bad deeds were performed. For this reason, persons used to harm each other infinite times. This is the same as regards parents in previous births who were also so many that we cannot know who they were. However, we should accept that they are in existences and realms beyond the knowledge of individuals who do not have the ability to know. they may also be people in the same realm living lives at the same time who may be past parents or benefactors ก็จ okay. บนะคะสำหรับบทที่37นะคะก็ค่อนข้างจะยาวนะคะและก็ตอกย้ำถึงเรื่องความมีอยู่ ของเจ้ากรรมนายเวรและก็ผู้มีพระคุณนะคะซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยเน้นให้เราเนี่ยระลึกอยู่เสมอถึงความเป็นผู้ที่ผ่านพบชาติมาแล้วหลายพบหลายชาติซึ่งท่านเคยกล่าวไว้ว่านับไม่ถ้วนนะคะดูการออกเสียงของบทนี้นะคะ ก็ยำ้ำ unwholesome deed ก็คืออกุศลกรรมนะคะถ้ากุศลกรรมก็คือ wholesome deed นะคะอย่าลืม wholesome นะคะไม่ใช่ wholesome นะ wholesome wholesome นะคะต่อไปนะคะคำว่า retaliating R E T A L I A T I N G ในที่นี้ก็มีความหมายเดียวกันกันกบ r e p a y i n g ก็คือการชดใช้การทำกลับคืนนะคะต่อไปค่ะคำว่า compulsion C O M P U L S I O N compulsion อย่างแรกเป็นเสียงชวาเสียงพยัญชนะต้นของพยางสุดท้ายเป็นเสียงชนะคะพยยงเน้นก็คือพยยงที่สองนะคะ Compulsion แปลว่าการบีบคั้นหรือการบังคับนะคะต่อไปค่ะคำนี้เป็นคำศัพท์ใหม่ในหนังสือเล่มน,นี้นะคะ m a l i c e M a l I c e. A L I C E ออกเสียงว่า malice malice แปลว่าการปองร้ายนะคะคำต่อไปนะคะเราก็คงจะทราบกันพอสมควรนะคะแปลว่าแก้แค้นนะคะ R E V E N G E นะคะ revenge r e v e n g พยางค์เน้นนั้นเป็นพยางค์ที่สองนะคะแต่เราต้องออกเสียงท้ายเป็น นะคะเบาๆเสียงเสียงนี้เนี่ยก็จะเป็นเสียงต้นของคำว่า jam joke นะคะแต่เวลาที่เกิดหลังสระหรือหลังวิัญชนะอื่นเราไม่ต้องออกเสียงให้แรงหรือหนักแน่นเท่ากับเวลาที่เกิดอยู่หน้าสระนะคะต่อไปนะคะคำว่า vanish v a n i s h ก็แปลว่าหายไปในบางบริบทเนี่ยอาจจะหมายถึงล่องหนหรือหายตัวนะคะต่อไปนะคะคำว่า accompany A C C O M P A N I E D ในที่นี้เนี่ยลงท้ายด้วย I E D คือเปลี่ยน Y เป็น I แล้วเติม E D ก็เพราะว่าเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วนะคะก็แปลว่าที่มาด้วยกันนะคะ Accompanied นะคะต่อไปะคะ่ะ Submit Submit Sub S U B M I T ไม่ใช่ Submit นะคะ ก็แปลว่าส่งให้หรือส่งต่อหรือยื่นหรือเสนอนะคะต่อไปนะคะคำว่า benefactor benefactor ก็คือผู้ที่ได้รับผลนะคะ b e n e f a c t o r ในที่นี้เป็นผู้พจน์ก็เลยเติม s นะคะ ต่อไปนะคะ,ะคำสุดท้ายก็คือคำว่า advantage หรือ advantage ะคะ advantage ก็แบบอังกฤษ advantage ก็แบบอเมริกัน a d v a n t a g e ะคะ่ะก็คำศัพท์ทั้งหลายในบทนี้นะคะก็ค่อนข้างจะหลากหลายแล้วก็มีการออกเสียงที่ ปิดแผลไปที่เราก็ไม่ค่อยได้พบมาก่อนนะคะเราสามารถที่จะใช้เครื่องมือที่ช่วยนะคะเราสามารถที่จะไปดูในพจนานุกรมออนไลน์นะคะพจนานุกรมออนไลน์ที่ครูนิดอยากจะขอแนะนำนะคะก็คือพจนานุกรม Oxford Advanced learner's dictionary นะครับเราสามารถที่จะเข้าไปใน google แล้วก็กดคำค้นนะคะตัวอักษร4ี่ตัว o a l d แล้วตามด้วยคำว่า dictionary ถ้าถู้ฟังได้หาหรือค้นคำเพื่อที่จะหาความหมายหรือฟังการออกเสียงสาธิตบ่อยๆ ในที่สุดแล้วก็จะไม่ต้องคีย์คำว่า dictionary นะคะพอใส o ่ o a l d อคอมพิวเตอร์ก็จะจัดหน้าเว็บนี้ให้เพราะว่าเราใช้บ่อยนะคะก็จะเป็นแหล่งความรู้อันทรงคุณค่าที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะในเว็บนี้จะมี ตัวอย่างการออกเสียงคำทุกคำที่เราสืบค้นทั้งในสำเนียงอังกฤษและในสำเนียงอเมริกันนะคะรวมทั้งให้ความหมายของคำนั้นๆนะคะเรียงลำดับตามความถี่ของการที่คำศัพท์นั้นถูกใช้นะคะ คำที่มาก่อนก็จะเป็นคำซึ่งใช้บ่อยนะคะและไล่ลงมารวมทั้งสำนวนต่างๆที่เราควรรู้ด้วยก็ถือว่าเป็นพจนานุกรมออนไลน์ที่ครบพร้อมนะคะแม้ว่าจะไม่ใช่ พจนนุกรมตัวจริงที่เขาทำจำหน่ายนะคะแต่ก็ถือว่ามีคุณค่าสูงยิ่งนะคะซึ่งเราสามารถที่จะแนะนำให้ใครใช้ก็ได้ช่วงอายุใดๆก็ได้ที่เริ่มที่จะใช้คอมพิวเตอร์หรือเครื่องมือพกพาเช่นมือถือหรือแท็บเล็ตนะคะช่วยให้เราเนี่ยเรียนรู้ภาษาอังกฤษด้วยตนเอง ได้อย่างดีทีเดียวค่ะก็หวังว่าท่านผู้ฟังก็จะไปทดลองใช้พจนานุกรม Oxford Advanced Learner's Dictionary ดูนะคะเป็นประโยชน์มากทีเดียวค่ะพอดีก็ยังพอมีเวลาเหลืออยู่นะคะครูนิดก็จะอ่านบทความพิเศษจากหนังสือธรรมรลีลาชีวิตดีสุขภาพดี Smart Life and Health ปีที่16ฉบับที่186ประจำเดือนมิถุนายน2559นะคะก็จะลองอ่านไปตามเวลาที่เหลืออยู่นะคะเพราะว่าเป็นบทความที่ยาวพอสมควรแต่ว่าเห็นว่ามีคุณค่านะคะก็เลยเลือกมาค่ะบทความนี้เขียนโดยกองบรรณาธิการนะคะ มีชื่อบทความว่าสิบวิธีทำบุญให้ได้บุญการทำบุญในทางพุทธศาสนาไม่ได้มีเพียงการให้ทานหรือทำบุญกับพระและวัดเท่านั้นแต่ยังสามารถทำได้ถึงสิบวิธีด้วยกันคนไทยเรานั้นเป็นพวกที่ชอบทำบุญ แต่บุญที่ทำกันเป็นส่วนใหญ่มักจะเป็นการบริจาคเงินหรือปัจจัยในโอกาสต่างๆเช่นช่วยไทยชีวิตโคโกระบือซื้อโรงศพช่วยบูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอารามสร้างห้องส้วมให้โรงเรียนหรือช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมเป็นต้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้แม้ดูเหมือนว่าจะเป็นการทำบุญที่หลากหลายแต่โดยแท้จริงแล้วก็ยังอยู่ในเรื่องในเครื่องหมายคำพูดให้ทานเป็นหลักแต่ถึงกระนั้นก็ยังมีคนอีกจำนวนไม่น้อยที่ไม่มีโอกาสทำทานดังกล่าวด้วยซ้ำ ครั้นจะทำบุญใส่บาทหรือไปวัดใกล้บ้านข่าวในทางลบของพวกอลัชชีก็ทำให้หลายคนเสื่อมศรัทธาและห่างเหินจากการทำบุญไปมากจนหลายคนเกิดปริวิตกว่าการที่ตนไม่ค่อยทำบุญเลยเช่นนี้เกิดชาติหน้า หรือภายหน้าชีวิตคงต้องตกระกรรมลำบากกว่าคนที่ชอบทำบุญให้ทานอยู่ประจำเป็นแน่ซึ่งความเข้าใจข้างต้นก็มีส่วนถูกอยู่บ้างแต่มิใช่ทั้งหมดเพราะการทำบุญในทางพุทธศาสนาไม่ได้มีเพียงการให้ทานหรือทำบุญกับพระ และวัดเท่านั้นแต่ยังสามารถทําได้ถึง10บวิธีด้วยกันซึ่งแต่ละวิธีเป็นอย่างไรกลุ่มประชาสัมพันธ์สํานักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติกระทรวงวัฒนธรรมขอนํามาเล่าสู่กันฟัง และขอเชิญชวนให้พุทธศาสนิกชนทุกคนได้สร้างกุศลในวงเล็บสิ่งที่ดีที่ชอบและฉลาดที่ทำได้ตลอดเวลาดังต่อไปนี้ก่อนอื่นมารู้จักความหมายของคำว่าบุญเสียก่อนคำว่าบุญโดยทั่วไปหมายถึง การกระทำความดีมาจากภาษาบาลีว่าปุญญะแปลว่าเครื่องชำระจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ดังนั้นบุญจึงเป็นเสมือนเครื่องกำจัดสิ่งเศร้าหมองที่เราเรียกกันว่ากิเลสให้ออกไปจากใจบุญจะช่วยให้เราลด ละเลิกความโลภความเห็นแก่ตัวความมีจิตใจคับแคบอันเป็นสาเหตุให้เกิดความทุกข์ต่างๆนานา,นาและช่วยให้ใจเป็นอิสระพร้อมจะก้าวไปสู่การทำคุณงามความดีในขั้นต่อๆไปเป็นการยกระดับจิต ใจให้สูงขึ้นทำให้เกิดความอิ่มเอิบใจมีความสุขและเป็นความสุขที่สงบและยั่งยืนในขณะเดียวกันก็ทำให้ผู้ปฏิบัติเป็นบุคคลที่มีคุณธรรมน่าเคารพยกย่องเพราะถือว่า เป็นคนดีนั่นเองในทางพระพุทธศาสนาการทำบุญมีด้วยกันสิบวิธีเรียกว่าบุญกิริยาวัตถุสิบหรือสิ่งอันเป็นที่ตั้งแห่งการทำบุญสิบประการได้แก่หนึ่งให้ทานหรือ ทานนามัยอ่านหมายถึงการให้การสละหรือการเผื่อแผ่แบ่งปันไม่ว่าจะเป็นเงินทองข้าวของเครื่องใช้หรือสิ่งอื่นใดและไม่ว่าจะให้แก่ใครก็ถือเป็นบุญทั้งสิ้นเพราะการให้ทาน เป็นการลดความเห็นแก่ตัวความตรหนีที่เหนียวและความคับแคบในจิตใจให้น้อยลงทำให้เราไม่ยึดติดในวัตถุสิ่งของอีกทั้งสิ่งที่เราบริจาคหรือให้ทานแก่ผู้อื่นก็จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อน และเป็นประโยชน์ต่อผู้รับและสังคมโดยส่วนรวมการให้ทานนี้อยู่ที่ไหนที่ไหนก็ทำได้และไม่จำเป็นต้องเป็นเงินเช่นการแบ่งของกินให้กับแม่บ้านที่ทำงานหรือยามเป็นต้นข้อสำคัญ สิ่งที่บริจาคหรือให้ทานแก่ผู้อื่นควรเป็นสิ่งยังใช้ได้มิใช่เป็นการกำจัดของเหลือใช้ที่หมดอายุหมดคุณภาพให้ผู้อื่นผลการให้ทานดังกล่าวจะทำให้ผู้ปฏิบัติเกิดความปิติอิ่มเอมใจ 2. รักษาศีลหรือศีลไมมยคำว่าศีลหมายถึงข้อบัญญัติทางพระพุทธศาสนาที่กำหนดการปฏิบัติทางกายและวาจาเช่นศีลหศีล8หรืออาจจะหมายถึงการรักษากายวาจาให้เรียบร้อย การรักษาศีลเป็นการฝึกฝนมิให้ไปเบียดเบียนผู้อื่นในขณะเดียวกันก็เป็นการลดละเลิกความชั่วมุ่งให้กระทําความดีอันเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตมิให้ตกต่ำลงเช่นไม่ไปเป็นชู้เป็นกิก๊ก กับใครในที่ทำงานทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกเป็นแม่ค้าไม่โกหกหลอกขายของไม่ดีแก่ลูกค้าเป็นพ่อบ้านไม่กินเหล้าเมายาทำให้ลูกเมียมีความสุขเพื่อนบ้านก็สุขเพราะไม่ต้องทนฟังเสียงรบกวน จากการทะเละาวิวาทกันเหล่านี้ล้วนเป็นการรักษาศีลและเป็นหนึ่งในการทำบุญอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งผลบุญข้อนี้จะทำให้เรากลายเป็นคนเยือกเย็นสุขุมด้วยก็คงต้องพักการอ่านบทความพิเศษเรื่องของ สิวิธีทำบุญให้ได้บุญไว้เท่านี้ก่อนนะคะขอลาไปด้วยข้อคิดคำคมของโรเบิร์ตเอชชูลเลอร์โรเบิร์ตเอชชูลเลอร์กล่าวว่า Let your hopes not your hurts shape your futureLet your hopes not your hurts shape your future ขอให้ใช้ความหวัง ไม่ใช่ความเจ็บปวดเป็นสิ่งที่คอยตะล่อมอนาคตของคุณพบกับรายการแสงดาวแห่งศรัทธาได้ในตอนต่อไปนะคะสวัสดีค่ะอิ่มเอมใจไปกับสารธรรมจากหนังสือสองภาษาซึมซับปรัชญาชีวิตผ่านคำคม ผสมผสานเกร็ดความรู้ด้านภาษาและวัฒนธรรมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีดนตรีและกีฬาในรายการแสนดาวแห่งศรัทธาติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ w o r l d w e w b m a n a g e r r a d i o c o m managerradio ข่าวสารสาระความรู้สู่มือคุณ026294481-3